มันจะใช้เหมือนกันนะครับระหว่าง major กับ minor
ตัวเดียวกันเลยซ้ำซ้ำตัวเลย
ใช่ครับ
เวลาเวลาเล่นสมมติว่าเราเล่น major แล้วก็เล่น minor เสียงออกมาเหมือนกันครับ
ไม่เหมือน
ถ้าเป็น natural minor เสียงจะเหมือนกัน เพราะ minor จริงๆมี 3 ชนิดนะฮะอย่างที่เคยบอกไปที่ก่อนๆแต่อันนี้เราพูดถึง natural minor นะครับเอาว่าวิธีการหาคืออะไร เนี่ยสมมุติตัวอย่างเช่นพอเรารู้ B minor ถ้าเราจะเขียนสเกล B minor เราก็เริ่มจากตัว B ใช่ไหมครับ B C D E F G A
B C D E F G
B แล้วเราก็ติดเหมือนกัน ติด F sharp ติด C sharp B minor ก็จะติดเหมือนกับ D major นั่นแหละ แต่มันแค่เริ่มโน้ตคนละตัว อันนี้คือวิธีการหาวิธีที่1นะครับ ส่วนวิธีที่ 2 เราจะใช้คีย์เปียโน นับ 4 ครึ่งเสียง นับขึ้นนับลง ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติจาก major ไป minor major คือ M ใหญ่ minor คือ M เล็กนะครับ จาก major ไป minor สมมุติโจทย์เขาตั้งมาC major เป็น relative กับอะไร minor วิธีการทำ คือ
C D E F G A
เราจะนับลง 4 ครึ่งเสียงนะครับ ก็คือนับลง 4 ครึ่งเสียง บนคีย์เปียโน คือยังไง จาก major ไป minor สมมุติตัวนี้ตัว C ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 ก็จะได้ตัว A minor เพราะฉะนั้น C major กับ A minor ก็จะไม่ติดอะไรเลยเหมือนกันนะครับ
C C major เราก็นับจากตัว
Major
C ไปใช่ไหม
ใช่ครับนับจาก C ไป อันนี้คือนับลงนับฝั่งซ้ายคือนับลง
นับลง
นับฝั่งขึ้นคือนับฝั่งขวาคือนับขึ้น
อ๋อ อ๋อนับลง
นะครับอย่าง
ก็เป็น C
ใช่ อย่าง C major เราก็นับ 1 2
4 2 3 4 ก็เป็น
3 4 ก็จะได้ A
A major
ใช่เราจะนับวนอย่างนี้ไปเรื่อย หรือถ้านับขึ้นก็จะวน อีกตัวอย่างหนึ่งสมมติ
แป้ง
F major F major เป็น relative อะไรกับ minor เราก็นับ 1 2 3
หนึ่ง สี่
4 ก็จะได้ D minor
ก็นับลงเหมือนกัน
F ใช่ครับ F major กับ D minor ก็จะติดเหมือนกัน
แล้วทำไมต้องเป็นสี่ครึ่งเสียงจะเป็นห้าหรือสองครึ่งเสียงไม่ได้
กดเป็นครับถ้ากดเป็นครับ
เพราะมันเป็นอย่างเงี้ยครับมันคือธรรมชาติใช่มันเรียกว่าเป็นกฎก็ได้จริงไม่ใช่กฎหรอกมันคือธรรมชาติของระบบเสียง
เป็นกฎ ไม่ว่าเราจะลงคีย์ตรงไหนก็ต้องเป็นสี่ครึ่งเสียงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่ครับ
F เป็น G ก็เหมือนกัน
ตัว relative
อาจารย์อยู่หน้าไหนคะ
ใช่ครับ
ถ้านับขึ้น
อันนี้อยู่หน้าไหนคะ
major กับ
หน้าเริ่มต้นที่หน้า38ครับ
ถ้านับขึ้นครูครับถามนิดเดียว
ครับ
ถ้าแทนที่เราจะนับลง
นะ เคสนี้หมายถึงว่าจาก
เราเราไปทางขึ้นนี่มันจะเป็น minor
คำถามจาก
ตัวตัวที่หกจะเป็น
ถ้าเรานับขึ้น
major เป็น relative กับ
ใช่
minor เคสที่เรา
ใช่ครับแต่ถ้า
หาเพิ่มไปหารู้ว่า
major เป็น relative minor ต้องสี่ครึ่ง เสียง
C sharp มี8
ใช่ใช่เป็นกฎตามนั้นเลย
ตัวเท่ากัน
แต่ถ้าจาก minor ไป major เราจะนับขึ้นแทน
ถ้ารู้ว่า minor มีสองตัว
นับขึ้น
ทำสลับกันถ้าสมมุติโจทย์ให้มา
หาไป relative
ให้เขียน
ถ้าเป็น minor
minor
C minor
สองตัวเหมือนกัน
เรา ไม่รู้ว่า C minor ติดกี่ตัว
นับจากตัว
เราก็จะนับขึ้นนะครับ
เอานะ
นับขึ้น 4 ครึ่งเสียง
สี่ครึ่งสี่
จาก minor เป็น major
ใช่ครับ นับ 4 ครึ่งเสียง
ก็เป็น major
ตัวอย่างเช่น สมมุติ C ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 ได้จะได้อันนี้
หนึ่งสอง
แต่คำตอบมันจะเป็น E flat นะครับ
E
คือชื่อโน้ตไอ้วิธีการอันเนี้ยทั้งสองอันจะนับขึ้นนับลงอ่ะชื่อโน้ตต้องห่างกัน 3 ตัวเป็นคู่ 3 อย่างอันเนี้ยสมมติ
หนึ่ง
ถ้าเรานับ 1 2 3 4 แล้วไปต่อ D sharp
มันก็ต้องเป็น
ไม่ได้
E flat
มันต้องเป็น E flat ใช่เพราะ D กับ C มันห่างแค่ 1 2 มันต้องเป็น C D E เป็น 3 นะครับ
ไอตัว D นั่นมันเป็นสองครึ่งสองครึ่ง
เป็นแค่ 2 เป็นแค่คู่ 2เราพูดถึงเรื่องชื่อโน้ตนะครับ ยังไม่สนใจเรื่อง sharp flat ใช่ เงื่อนไขคือ
มันต้องเป็น E ได้ตัว
ใช่ต้องเป็น E ก็คือต้องเป็น E flat อย่างสมมุติอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าสมมุติ E minor ให้เขียน E minor E minor ติดกี่ตัวนึกไม่ออก งั้นนับขึ้นจาก minor ไป major นับ 4 ครึ่งเสียง 1 2 3 4 ได้ตัว G ก็หมายความว่า E minor ก็จะติด1 sharp เหมือน G major ก็จะติดเหมือนกันครับอันนี้คือวิธีที่ 2 ส่วนวิธีที่ 3 ง่ายที่สุดครับ เปิดไปดูหน้า